ขจร ฉันรนเร พเนจร ไม่รู้จะนอน ไหน เอ่ย เอ่ยชม โอ้ หลับฝัน ทุกวันเฝ้า อาวรณ์ เหมือนคนพเนจร ฉันนอนไม่หลับเลย หนาว พระพายพัด เชยอกเอ๋ยหนาวสั่น สูดบัน ทน เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปาน้ำพึ่งเดือนห้า เหียดเพชร เกศแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใส แม้นอยู่ในความมืดมน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้ายังไหว หวั่น เจเจ เจเจหันมายิ้มหวานๆดิ
พี่เรียนจบแล้วเหรอลูก
แต่แม่บอกว่า teacher เข้าไม่ใช่เหรอหนูไม่รู้ว่า teacher เข้าไหม
ไม่ได้เรียน teacher เลยเหรอ
มีอาจกัน
หนูไม่รู้แม่ไม่บอก
น้ำตาอะไร
บ่ายโมงได้เรียนไหม
ได้เรียนวิทยาศาสตร์แต่ teacher ไม่รู้อะ
ฉันมาแล้วยังไม่เห็นมันเรียนสักตอนเนี่ยแต่กูมาถึงเนี่ย
พ่อเออไม่ได้เรียน teacher เหรอ?